เพราะนั้นตอนนี้คือก็บอกว่าก้าวไกลหรือคุณพิธาเนี่ยชนะศึกเลือกตั้งมาโอ้อย่างแบบเซอร์ไพรส์เนี่ยชนะศึกเลือกตั้งอาจจะไม่ชนะสงคราม
อ่า
คือสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยเพราะวิบากกรรมมันเยอะมาก
ต้องบอกว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอีกหกสิบวันข้างหน้า
อืม
และจะมากกว่าเพราะ
โอ้
ตามกฎหมายเนี่ยบอกว่ากกตต้องรับรองสส
เก้าสิบห้าไหม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสี่ร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เพราะถ้าไม่ครบเก้าสิบห้าเนี่ยเลือกตั้งซ่อมเยอะๆก็ประกาศไม่ได้ใช่ไหม
ห้าที่นั่ง ประกาศไม่ได้
อ๋อ
ภายในหกสิบวัน
ใช่
ถูกต้อง
เพราะภายในหกสิบวันปั๊บเนี่ยผมทำไทม์ไลน์ดูนะภายในหกสิบวันประกาศได้เนี่ยต้อง มีพระบรมราชโองการเปิดสภาเปิดรัฐสภา
อ่า ใช่เพื่อเลือกประธานสภา
นะ เพื่อเสด็จก่อน
อืม
อ่าอ่า
เสด็จมาเปิดรัฐพิธี
ครับ
ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะประชุมกันวันนั้นแหละส่วนใหญ่จะประชุมวันนั้นเลยเพื่อจะเลือกประธานสภาหลังจากนั้นประธานได้ประธานสภารองประธานสภาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีทูลเกล้านะโดยประธานวุฒิสภา
อืม ใช่ อืม ครับ
ที่จะเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการว่าพอมีประธานสภารองประธานสภาแล้วเนี่ยนะครับไม่รู้กี่วัน
ครับ เออ
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยนะประธานสภาถึงจะเรียกประชุมที่ประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนั้นประธานรัฐสภาเนี่ยประธานสภาเนี่ยอยู่ในฝั่งเพื่อไทยเนี่ยถือว่าเพื่อไทยคุมเกม
ครับ ใช่
ใช่ผมถึง
สมมติว่าเป็นหมอสมมติว่าเป็นคุณหมอชลน่านสมมติ
ไม่น่าสมมุติแล้วนะ
อ่าคุณ
<laughs> สมมติเป็นหมอชลน่านเนี่ย
อืม
ครับ
ก็เท่ากับว่าช่วงรอยต่อตรงนั้นช่วงเปลี่ยนผ่านนั้นคุมเกมเลยดิ
ถูกต้อง
โอ้โห